สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องในคลิปนี้ หลายมื้อเนาะจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดโทรมาหาป้าแอ๋วหรือว่าคอมเมนต์มาช่วงนี้หั้น 2-3 มื้อผ่านมานี่บ่ค่อยได้ตอบบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์เนาะจ้าเพราะว่าอันยากนะจ้าพี่น้องไปขุดมันตากแดดอยู่ในไร่เนาะจ้าขุดมันสำปะหลัง ก็เลยบ่ได้พกโทรศัพท์ไปนำเนาะจ้าตอนนี้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาเฮ็ดคลิปเว้าคุยสู่พี่น้องฟังเนาะจ้า ในคลิปนี้เนาะป้าแอ๋วจะนำเรื่องการแยกลูกหมูออกจากแม่เนาะจ้ะรุ่นหย่านมนี่เราจะแยกลูกหมูหั้น อายุจักมื้อจักวันเนาะจ้ะแล้วเราสิเบิ่งความพร้อมของลูกหมูจั่งใดเนาะจ้ะจะเหมาะสมในการแยกลูกหมูออกมาจากแม่ เพื่อบ่ให้มีปัญหาตามมาทีหลังเนาะจ้ะหรือว่ามีความเสี่ยงในการสูญเสียลูกหมู ถ้าเราแยกลูกหมูออกมาในเวลาที่บ่เหมาะสมนี่ ก็อาจจะเฮ็ดให้ลูกหมูหั้น มีการสูญเสียหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าความบ่พร้อมของลูกหมูนั่นนะจ้ะพี่น้องบัดนี้ในคลิปนี้ก็เลยอยากเว้าคุยสู่พี่น้องฟังสำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะ จะได้เบิ่งว่าความพร้อมของลูกหมูนี่เราเบิ่งจั่งใดเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับพี่น้องผู้ที่ว่าเลี้ยงหมู ส่งตลาดหมูหันเนาะจ้ะ เพิ่นก็จับลูกหมูออกก่อนที่สิหย่านมอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันจะเว้าคุยสู่พี่น้องฟังนี่สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ ที่ว่า เลี้ยงเพาะพันธุ์ลูกหมูขายให้สำหรับลูกค้าที่ว่าเอาไปขุนต่อเนาะจ้ะหรือว่า ลูกค้าที่ซื้อไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อเนาะจ้ะพี่น้องการแยกลูกหมูออกจากแม่ในช่วงระยะหย่านมนี่เนาะจ้ะ เป็นช่วงระยะที่เป็นเวลาที่สำคัญคือกันเนาะจ้ะพี่น้องการเลี้ยงหมูสำหรับเพาะพันธุ์ลูกหมูขายนี่อย่ามองข้ามช่วงนี้เด้อจ้ะพี่น้องมันจะส่งผลไปถึงลูกหมูในระยะยาวได้จ้ะพี่น้อง คันเว้ากันถึงตามเกณฑ์อายุของลูกหมูที่ว่าสิให้หย่านมจากแม่เนาะจ้ะพี่น้องก็คือ30วันถึง45วันเนาะจ้ะอายุของลูกหมูเพราะว่าอายุ30วันนี่น้ำนมแม่หมูก็เริ่มสารอาหารลดลงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเราก่อนสิแยกเราก็ต้องเบิ่งความพร้อมของลูกหมูเรานำคือกันเนาะจ้ะพี่น้องก็คือลูกหมูหั้นกินอาหารเก่งกินอาหารเป็นหรือยังเนาะจ้ะพี่น้องกินพวกพืชผักใบเขียวนี่เป็นบ่เนาะจ้ะแล้วก็เบิ่ง สภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์ดีบ่ระบบขับถ่ายเพิ่นดีบ่เนาะจ้ะพี่น้องก่อนสิแยกออกจากแม่สำหรับการแยกลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะเราต้องเบิ่งความพร้อมของลูกหมูซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับอยู่ฟาร์มของป้าแอ๋วเด้อจ้ะพี่น้อง ในการเพาะพันธุ์ลูกหมูขายเนาะจ้ะ หัวใจหลักของการเพาะพันธุ์ลูกหมูขายก็คือคิดถึงลูกค้าเนาะจ้ะ ผู้ที่สิเอาไปเลี้ยงต่อ สำหรับลูกหมูของเราเนาะจ้ะ บัดนี้การแยกลูกหมูออกมาจากแม่นี่เนาะจ้ะ เราก็ต้องคำนึงถึงว่าลูกหมูมีความพร้อมเนาะจ้ะ ปลอดภัย สุขภาพดี สำหรับลูกค้าผู้เอาไปเลี้ยงต่อก็จะบ่มีปัญหาตามมาทีหลังเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็จะเบิ่งลูกหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ากินอาหารเก่งพอหรือยัง กินพวกพืชผักใบเขียวได้ดีบ่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เบิ่งสุขภาพเนาะจ้ะ บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย บ่ได้ท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ บัดนี้ก่อนสิให้ลูกค้ามารับนี่ ป้าแอ๋วก็ต้องแยกลูกหมูออกจากแม่เพิ่นก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ในคอกอนุบาลก่อน ให้เพิ่นมีความเคยชินในการที่บ่ได้อยู่กับแม่เนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้เราก็ต้องเบิ่งสุขภาพหมูอีกเนาะจ้ะว่าการแยกคอกออกไปอยู่ต่างหาก บ่ได้กินนมแม่ กินตั้งแต่อาหารนี่เนาะจ้ะ ระบบขับถ่ายเพิ่นปกติดีบ่ เพราะว่าช่วงที่ระยะที่เพิ่นฝึกกินอาหารนี่ เพิ่นก็กินทั้งนมแม่นำ กินอาหารนำพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ขับถ่ายปกติอยู่ แต่ว่าถ้าเราแยกคอกออกไปอยู่ต่างหากนี่ บ่ได้กินนมแม่นี่ ลำไส้ลูกหมูเนี่ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนกับอาหารใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งความพร้อมของลูกหมูก่อนสิให้ลูกค้ามารับเนาะจ้ะ เพื่อความปลอดภัย บัดนี้เราก็เอาไปเลี้ยงไว้ในคอกนั่นจักอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งอาการของลูกหมูก่อน เราจั่งให้ลูกค้ามารับเนาะจ้ะ มันก็จะปลอดภัยกับลูกค้าผู้เอาไปต่อ เอาไปลงคอกใหม่ ลูกหมูก็จะบ่ค่อยตื่นคอกเนาะจ้ะ ก็จะบ่ค่อยคิดถึงแม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นได้แยกออกจากแม่มาแล้วเกือบเป็นอาทิตย์เนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมีความเคยชินในการที่บ่ได้นอนอยู่กับแม่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับพี่น้องผู้เอาไปเลี้ยงต่อนั่น ก็จะมีปัญหาในการลูกหมูเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สำบาย มีอาการซึมเศร้าในการคิดถึงแม่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก่อนสิให้ลูกค้ามารับนี่ ป้าแอ๋วก็จะถ่ายยาพยาธิให้ลูกหมูให้มันเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกค้ามารับต่อก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ มีแต่เอาไปเลี้ยงขุนให้มันใหญ่แล้วขาย หรือว่าเอาไปเลี้ยงขุนแล้วเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะเป็นลูกหมูที่มีสุขภาพดีเนาะจ้ะ บัดนี้เว้าถึงปัญหาที่ตามมาสำหรับลูกหมูที่บ่มีความพร้อม ถ้าพี่น้องแยกออกจากแม่แล้วก็ขายให้ลูกค้าเนาะจ้ะ สำหรับลูกค้าเอาไปต่อนี่มีปัญหาแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลูกหมูบ่มีความพร้อมก็คือหนึ่ง แยกลูกหมูออกในระยะที่ลูกหมูหั้นกำลังกินนมแม่อยู่ แล้วกินอาหารบ่ทันเป็นบ่ทันเก่งเนาะจ้ะพี่น้อง การเอาไปลงคอกใหม่นี่ผลกระทบตามมาหลายอย่างเนาะจ้ะ ตามหลักธรรมชาติแล้วลูกหมูนั่นเคยนอนอยู่กับแม่ เคยกินนมแม่ และอาหารที่กินนั่นก็กินบ่ทันเก่ง ลำไส้ก็บ่ทันได้ปรับเปลี่ยนกับอาหารใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง การเอาไปลงคอกใหม่นี่ ลูกหมูนั่นก็จะมีการตกใจตื่นกลัวในช่วงระยะที่เราขนย้ายเนาะจ้ะ บาดนี้ก็จะไปตื่นกับคอกใหม่ สถานที่ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ที่เจ้าของบ่เคยอยู่ เจ้าของใหม่เนาะจ้ะ บาดนี้ก็กับอาหารการกินแบบใหม่เนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมีการซึมเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยกินอาหาร แล้วก็สิคิดฮอดแม่นำพร้อม แล้วก็อาหารก็บ่อยากกินเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมู ถ้าลูกหมูหั้นสุขภาพบ่ร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีโอกาสที่สิสูญเสีย เลี้ยงบ่รอด ลูกหมูอาจสิตายได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมีอาการซึมอยู่ 2-3 มื้อ อาหารก็บ่อยากกินเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่นอนซึมเนาะจ้ะ บัดนี้ลูกหมูจะมีปัญหาเรื่องลำไส้ตามมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นท้องเสียถ่ายเหลว แล้วก็จะเป็นลำไส้อักเสบ บางตัวก็เทิงถ่ายเทิงฮากเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลำไส้เพิ่นนั่นมันเป็นช่วงระยะปรับเปลี่ยนเนาะจ้ะ เพราะว่าเคยได้กินนมจากแม่ บัดนี้ก็กินอาหารก็บ่ทันเป็นแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง อันลูกหมูที่มีอาการแบบนี้เนาะจ้ะ โอกาสรอดน่ะน้อยแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้เอาไปต่อ ถ้าเจอลูกหมูอาการแบบนี้ก็คือแยกจากแม่โดยที่บ่มีความพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับพี่น้องผู้มือใหม่เนาะจ้ะ ไปหาซื้อลูกหมูรุ่นหย่านมมาลงคอก ถ้าไปเจอคอกที่มีลูกหมูสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเนาะจ้ะ ก็อย่าฟ้าวตกใจในมื้อแรกที่เอาไปลงคอกเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกหมูเพิ่นก็อาจจะแบบว่ามีการตื่นกลัวในสถานที่ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่เนาะจ้ะ ต้องให้เวลาเพิ่นปรับตัวแหน่จักมื้อสองมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมากินอาหารปกติ แล้วก็อยู่กับเจ้าของใหม่ได้ดีเนาะจ้ะ ในการปรับตัวเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อม ถ้าลูกหมูหั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความพร้อมเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะต้องให้เวลาเพิ่นปรับตัวแหน่จัก 2-3 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไปมื้อแรกนี่อาจจะบ่ค่อยกินอาหารเนาะจ้ะ อาจจะมาดมๆ แล้วก็ไปนอน หรือว่ากินแต่น้ำเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูเอาไปลงคอกใหม่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วก็นำเรื่องการแยกลูกหมูออกจากแม่รุ่นหย่านมเนาะจ้ะ มาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ หรือพี่น้องผู้กำลังคิดอยากสิเลี้ยงหมู แล้วไปหาหมูรุ่นหย่านมมาลงคอกเนาะจ้ะ ต้องเบิ่งลูกหมูให้มีความพร้อมเนาะจ้ะ ในการเอามาลงคอกใหม่ของเฮา เพื่อจะบ่ให้เฮานี่เสี่ยงกับการสูญเสียเงินทุน สูญเสียลูกหมูที่เฮาซื้อมาเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมู ก็ต้องคำนึงถึงลูกค้าผู้มารับลูกหมูจากเฮาไปเนาะจ้ะ เฮาต้องเบิ่งสุขภาพลูกหมูเฮาดีๆ ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ให้แข็งแรง เฮาจั่งค่อยปล่อยให้ลูกค้าเนาะจ้ะ ต้องคำนึงถึงลูกค้าผู้มารับไปต่อนำเนาะจ้ะ เพื่อจะได้บ่มีปัญหาตามมาทีหลังเนาะ ป้าแอ๋วก็มาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ หรือพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะ สุดท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้า ถ้าถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อจ้า สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำแหน่ล่ะ เพราะว่าเขาจะได้แจ้งเตือนเวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ลงในช่องยูทูบเนาะจ้ะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังอีกเนาะจ้า ขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะจ้า ขอขอบคุณ FC ใหม่ที่เข้ามากดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้เนาะจ้า จั่งใดก็จะมีเรื่องการเลี้ยงหมูหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกในคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ติดตามกันไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีความสุขสบายสุผู้สุคนเนาะจ้า ร่ำรวยเงินทองเข้าของ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า